สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมสำหรับศึกซักฟอกครับท่านนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้ยก็มีมากมายหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ครับท่านทำประวัติศาสตร์ทำประวัติการอีกแล้วนะเนี่ยสำหรับหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับท่านโดยวันนี้นะเนี่ยผลการโหวตอภิปรายนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไว้วางใจนายกหรือไม่ไว้วางใจอะไรประมาณนี้ปรากฏเป็นอย่างไรบ้างจ้าไม่ไว้วางใจ162เสียงนะครับท่านผู้ชมโดยในจำนวนนี้นะเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเสียงของฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมโอ้ยพรรคอื่นเสรีพิสุทธิ์ก็มาเสียงหนึ่งนะครับท่านพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์นั้นเนี่ยมาเยอะเลยนะครับท่านเลือกตั้งรอบที่แล้วเฮ้ยได้สส6คนนะครับท่านผู้ชมมากันกี่คนจ้าแค่คนครึ่งครึ่งคนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มากัน5คนนะครับท่านผู้ชมโหวตเห็นชอบครับท่านโหวตไว้วางใจนะเนี่ยจำนวนทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม319เสียงครับท่านจำนวนผู้ลงมติ488นะครับท่านผู้ชมก็น่าจะตัดประธานสภารวมถึงรองประธานสภาไป3คนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คุณเฉลิมนี่ไม่รู้ตัดหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้มานะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีการแจ้งให้ทราบครับท่านอะไรประมาณนี้เอาไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมตอนแรกนะครับท่านผู้ชมผมนั่งนึกนะเนี่ยเฮ้ยม็อบคปท.ตอนนี้นะเนี่ยมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรเลยว่าเฮ้ยความหวังของมันอยู่ในสภาแล้วจตุพรก็แนะนำอะไรแนะนำให้ปูเสือรอนะครับท่านผู้ชมไอ้ผมนั่นเนี่ยด้วยความที่เฮ้ยหาเสือไม่ได้เว้ยเฮ้ยไปตลาดนะครับท่านผู้ชมแม่ค้าถามมีอะไรอีกแล้วมึงจะมาซื้อปี๊บหรือเปล่ายังไม่ขายช่วงนี้ถามทำไมจ้าทำไมไม่ขายเฮ้ยก็ไปมอบให้อะไรวะเนี่ยพวกอภิปรายกันเยอะนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างครับท่านแต่หนึ่งในนั้นน่าจะมีวิโรจน์แนะนำประชาชนทั้งหลายจตุพรแนะนำปูเสือรอนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยพับเสือเก็บแทบไม่ทันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยนายกอิงนะครับท่านผิดคาดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเห็นนิ่มๆนะครับท่านผู้ชมตอกนั่งไหหลายช่วงตอนกันเลยทีเดียวครับท่านเรื่องแรกนะครับท่านผู้ชมอันนี้รังสีมันโรมครับท่านโอ้ยอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงในซวงกันเลยทีเดียวนะครับท่านแม่งเอ้ยกูโดนซะแล้วถามโดนซะแล้วเรื่องอะไรจ้าเนี่ยมาแล้วจ้ารังสีมันโรมนะครับท่านหลังจากที่นายกอิงบอกหรือว่ากระเซ้าเย้าแย่ไม่รู้นะเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าท่านเคยจะไปร่วมอะไรวะเนี่ยเวทีพันธมิตรด้วยหรือเปล่าที่ภูเก็ตอะไรทำนองนี้รังสิมันโรมเดือดนะครับท่านผู้ชมโต้วุ่นเลยว่าเฮ้ยรังสิมันโรมลั่นผมไม่เคยร่วมชุมนุมกับพันธมิตรภูเก็ตอะไรประมาณนี้กับพันธมิตรอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวผมมีความคิดใกล้เคียงกับคนเสื้อแดงแต่ไม่เคยนิยามตัวเองเป็นคนเสื้อแดงเพราะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ทักษิณหรือว่าพ่อท่านอะไรประมาณนี้ทำหลายเรื่องนายกอิงมาแล้วจ้าถามมาที่ไหนจ้าเอ้ยมาไม่ได้เว้ยลุกขึ้นนะครับท่านผู้ชม ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับท่านตอบกลับไปนะเนี่ยขอบคุณค่ะในการชี้แจงดิฉันพร้อมรับข้อมูลใหม่ๆไม่เป็นไรค่ะท่านจะได้เข้าใจว่าการถูกเข้าใจผิดนั้นเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมโอ้ยฟังดอกแรกกระแทกกลางกระหม่อมกันเลยทีเดียวอู้สาดพูดตั้งนานนะเนี่ยท่านประธานถามอะไรอีกแล้วเนี่ยไม่เคยอะไรวะไม่เคยร่วมพันธมิตรแต่อย่างใดอะไรประมาณนี้อิงก็บอกอ๋อเนี่ยจะได้เข้าใจนะเนี่ยว่าคนโดนเข้าใจผิดความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแทบมุดรูดินกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ย ท่านจะได้เข้าใจว่าการถูกเข้าใจผิดนั้นเป็นอย่างไรแพทองธารชินวัตรขอบคุณโรมที่ชี้แจงไม่เคยเป็นพันธมิตรอะไรประมาณนี้เสื้อเหลืองนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยโคตรเดือดครับท่านแต่ว่าตอนนี้มันจบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะเนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์ออกมาเดือดเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมกว่าชาวบ้านชาวช่องแล้วนะเนี่ยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังไม่เห็นออกมานะครับท่านผู้ชมหรือออกมาแล้วข่าวยังไม่ลงไม่อาจแน่ใจแต่คุณหญิงหน่อยเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอุตส่าห์สร้างพรรคมาพรรคอะไรจ้าพักสักครู่หรือเปล่าน่าจะพักไปได้แล้วนะครับท่านผู้ชมอนาคตไม่สดใสแล้วว่ะเนี่ยวังเวงทำให้ขนลุกสู้เลือกตั้งมาได้สสมาประมาณ6เสียงเว้ยเฮ้ยตอนแรกก็จะมีสสอยู่6คนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีอยู่ประมาณ3คนครับท่านที่ชอบบวชสวนอะไรประมาณนี้วันนี้มันเป็นไปได้อย่างไรนะเนี่ยเพิ่มมาอีก2เว้ยเฮ้ยโดยหลังจากผมอ่านข่าวครับท่านรายชื่อสสงูเห่าอะไรประมาณนี้พรรคอื่นเขาก็จะรวมกันมานะครับท่านผู้ชม มีปูอัดไอ้ปูอัดนี่มันถือว่าเป็นงูเห่าหรือเปล่าวะก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเบอร์ไปก่อนครับท่านคนอื่นอาจจะอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับท่านผู้ชมของคุณหญิงสุดารัตน์ต้องพิเศษหน่อยเว้ยเฮ้ยทำไมเขายกย่อหน้าใหม่ให้วะบอกเข้าไปดูโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย5คนนะครับท่านผู้ชมทำสุดารัตน์เดือดอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวประกาศถามประกาศอะไรประนามนะครับท่านผู้ชมสสงูเห่าอะไรประมาณนี้ลั่นเดี๋ยวจะต้องโดนอะไรวะเนี่ยผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอย่างสะสมนะครับท่านผู้ชมมีการออกมาโอ้ยต่อว่าอย่างไม่หยุดยั้งครับท่าน แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเรื่องระหว่างหัวหน้าเท้งนะครับท่านผู้ชมคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับท่านหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมโต้กันไปโต้กันมากับนายกอิงครับท่านอภิปรายอะไรประมาณนี้ มันเดือดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ผมกล่าวหานะเนี่ยคุณเป็นนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยคุณถูกครอบงำโดยทักษิณชินวัตรอดีตนายกผู้เป็นพ่อแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะอิงก็สวนนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่นึกว่าจะรุนแรงแบบนี้ครับท่านไม่ใช่แค่ตัวดิฉันนะคะที่ถูกกล่าวหาเรื่องการถูกครอบงำแต่ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยตัวเท้งเองก็ถูกกล่าวหาว่าถูกครอบงำเช่นกันมันต่างคนที่ว่าดิฉันถูกกล่าวหาว่าถูกครอบงำโดยพ่อแต่ตัวเท้งเนี่ยท่านนะเนี่ยถูกครอบงำโดยคนที่ไม่ใช่พ่อนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอีกแล้วใครล่ะจ๊ะเนี่ย ก็ไม่รู้หมายถึงคุณธนาธรช่อพนิกาอาจารย์ปิยบุตรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม มองเท้งก็เริ่มจะไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวครับท่านวิโรจน์ล่ะจ๊ะโอ้ยวิโรจน์นี่ก็เสียงดังนะครับท่านผู้ชมดังแต่ท่อล้อไม่หมุนเว้ยเฮ้ยวันนี้รู้สึกนะครับท่านผู้ชมนายนิพิษเว้ยเฮ้ยออกมาเหมือนกับว่าผิดหวังอะไรประมาณนี้เว้ยเฮ้ยมันเหมือนกับผมลงนะเนี่ยดังแต่ท่อล้อไม่หมุนนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเดินไปกับเพื่อนนะครับท่านหรือว่ากับแฟนอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดอนาคตมีนะเนี่ยเฮ้ยเธออะไรจ๊ะเนี่ยดูหนังเรื่องนี้กันดีไหมนะเนี่ยแฟนบอกเฮ้ยไม่ได้เว้ยเฮ้ยดูหนังเรื่องนี้บอกไม่เอาจะดูเรื่องนี้นะเนี่ยมองเท้งน่าดูดีอ้าวเข้าไปดูเข้าไปดู เพราะว่าดู title นะครับท่านผู้ชมข้างหน้าโรงหนังมันจะมี title ละครเอ้ย title หนังอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันระทึกเหลือเกินกันเลยทีเดียวออกตัวซะหล่อนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าทราบเหมือนกันเว้ยแต่เป็นเสลอซะอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมแทบเผาลงทิ้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นายกจี้ว่าเฮ้ยหลังจากตอนนี้ครับท่านพรรคประชาชนนะเนี่ยออกมาโวยวายโดยถ้าเกิดสมมตินายกอิงนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างที่ฝ่ายค้านซักฟอกอะไรประมาณนี้หรือว่าถ้าเกิดตัวผมก็ได้นะครับท่านผู้ชมอย่าว่าแต่เป็นนายกเลยครับท่านเป็นคนยังเหนื่อยเลยนะครับท่านอะไรประมาณนี้นายกครับท่านจี้พรรคประชาชนนั้นเนี่ยประกาศให้ชัดว่าเฮ้ยเลือกตั้งรอบหน้าสมัยหน้านั้นเนี่ยจะร่วมหรือไม่ร่วมกับใคร เพื่อความชัดเจนนะคะท่านก็ควรจะประกาศให้ชัดไปเลยว่าสมัยหน้าท่านจะร่วมหรือไม่ร่วมกับใครพูดได้ชัดเสียแต่ตั้งแต่วันนี้ประชาชนก็จะได้เกิดความสบายใจขอบคุณค่ะแพทองธารชินวัตรครับท่าน แล้วก็เรื่องดิวลับนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มามากมายก่ายกองครับท่าน ก็ โต้นิ่มนะครับท่านผู้ชมเอ้ยมันมีการดิวกันอยู่แล้วนะเนี่ยทุกอย่างนายกยันพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลก็เคยมาดิวกับเพื่อไทยมาโดยตลอดก็บาบาบานะเนี่ยเลือกตั้งรอบที่2รอบก่อนโน้นพรรคเราเป็นอันดับ1พรรคอนาคตใหม่เป็นอันดับ3ขอให้เรายกมือโหวตท่านเป็นนายกด้วยซ้ำก็ยกให้ทุกรอบรอบที่แล้วก็ยกให้ทั้ง2ครั้งโหวตให้ทุกเสียงแต่ท่านไม่เคยโหวตให้เราเลยก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมสรุปครับท่านน็อกนะครับท่านผู้ชมใครน็อกจะเนี่ยน่าจะฝ่ายค้านหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจคนที่ชอบมุมฝ่ายค้านก็โหฝ่ายค้านดีเว้ยเฮ้ยโอ้ยเนี่ยให้คะแนนเต็มร้อยอะไรประมาณนี้แล้วอีกฝ่ายนึงล่ะจ๊ะอีกฝ่ายนึงก็เฮ้ยนายกอิงนะเนี่ยคมในฝักเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเป็นนายหัวชวนนะครับท่านผู้ชมเขาจะต้องประมาณนี้ครับท่าน อะไรวะ ชวนกีดนะครับท่านผู้ชมชวนกีดแล้ววันนี้ชวนเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะชวนงดออกเสียงว่าเฮ้ยสี่ผู้เฒ่าประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอามานำเสนอครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบเดือดหนักไม่หยุดยั้งครับท่านประกาศนะครับท่านผู้ชมประกาศหรือยังว่าไม่อาจแน่ใจว่าเฮ้ยอันนี้ข้อมูลใหม่จากพี่หนุ่มเสรภูมิไปติดตามกันได้ช่อง101อีสานบันเทิงทีวีม็อบคปทเดือดว่าเฮ้ยขั้นผลักไสไล่ส่งพรรคประชาชนซ้ำหมดความหวังนั่งน้ำตารินนะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรนะครับท่านเฮ้ยความหวังของม็อบนั้นเนี่ยแล้วไอ้ม็อบนี้ก็ไม่รู้ว่าเคยไปถามเขาหรือยังถามใครจ๊ะพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมผมก็ว่าพรรคประชาชนเขาก็เลือกนะครับท่านผู้ชมเลือกอะไรจ๊ะเนี่ยเลือกที่จะไม่ยุ่งกับไอ้ม็อบพันนีอะไรประมาณนี้คปทเดือดผลักไสไล่ส่งพรรคประชาชนอะไรก็ว่ากันไปแต่มาที่ตู่จตุพรก่อนสักเล็กน้อยถึงปานกลางหลังจากอุ้งอิงโต้โลมนะครับท่านผู้ชมนายกอิงนะเนี่ยตอบสั้นๆนะครับท่านผู้ชมอ๋อค่ะข้อมูลใหม่โลมไม่เคยไปร่วมกับพันธมิตรจะได้เข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นอย่างไรคนดังนั่งเคลียร์ตู่จตุพรมาแล้วครับท่านหลังจากแนะนำนะเนี่ยแล้วผมก็ดันไปเห็นข่าวครับท่านประชาชนทั้งหลายปูเสือรอได้เลยข้อมูลลับจะมีประวิตรจะรับนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายรับจนหาไม่เจอ บอกว่าเนี่ยโยนยัดข้อกล่าวหาใส่รังสิมันต์โรมคุณโรมว่าเคยไปชุมนุมกับพันธมิตรที่ภูเก็ตพอโรมตอบตอนนั้นอายุ14ไม่ได้ไปชุมนุมก็บอกว่าจะได้เข้าใจความรู้สึกของการเข้าใจผิดบ้าง จตุพรบอกนะเนี่ยนายกตอบแต่ละประเด็นสั้นๆก็ยังได้เพียงแต่ศิลปะแบบนี้มันไม่ควรออกจากปากของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมไว้แต่แล้วแต่แล้วสะเทือนใจเหลือเกินเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าอีเป็นผือต่อนะครับท่านผู้ชมแต่อีรู้แน่ๆครับท่านเดี๋ยวเรื่องม็อบค่อยมาอีกทีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคนคนนี้จะลืมไว้เฮ้ยแล้วก็มีข่าวลือนะเนี่ยนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับท่าน ใช่ ของประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นกระแสข่าวนะเนี่ยออกมาคุยโวคุยโตครับท่านหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจว่าเฮ้ย เป็นคนส่งข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งให้ฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ออกมาบอกครับท่านผิดหวังอะไรประมาณนี้นะเนี่ยมันเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ที่ดังแต่ท่อล้อฟรีนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ยังให้คะแนนความพยายามนะครับท่านผู้ชมแต่คนคนนี้ครับท่านก็คุณหญิงสุดารัตน์นั้นเนี่ยตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเดือดที่สุดนะครับท่านผู้ชมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นเนี่ยหลังจากเวียงวังคังนาชั่วนาตาปีนะครับท่านโอ้ยออกมาบี้ทักษิณชั้น14ชั้น15อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสรุปว่าเฮ้ยนายมังกรอะไรสักอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยสสบัญชีรายชื่อหนึ่งเดียวแห่งพรรคเสรีรวมไทยที่เสรีพิสุทธิ์ลาออกแล้วก็นายมังกรนี้เป็นสสต่อนะครับท่านผู้ชมยกมือขึ้นถามทำไมฝึกกายบริหารหรือเปล่าแบบประวิตรซ้อมหรือไม่บอกไม่ใช่ยกมือไว้วางใจนายกอิงก็ไม่รู้ว่าอีเป็นผือดีนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้เดือดกว่าใครเพื่อนทรยศประชาชนมาแล้วจ้าหน่อยเดือดไม่ทนซัด5สสงูเห่าไทยสร้างไทยไรจริยธรรมไว้แต่แล้วแต่แล้วสะเทือนใจอย่าง ทำไงต่อดีวะเนี่ย ถ้าเป็นผมนะครับท่านผู้ชมคงต้องยุบพรรคทิ้งกันเลยทีเดียวครับท่านเป็นได้ผือว่าเนี่ยโอ้ยสสมี6คนนะครับท่านผู้ชมตอนแรกสุดารัตน์ก็เป็นสสกับเขาด้วยสุดท้ายลาออกไว้เฮ้ยปัดคนอื่นขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามีสสที่เป็นสสเขตนะครับท่านผู้ชมหนึ่งเดียวนะเนี่ยเพราะในพรรคเขามีอยู่6คนนะครับท่านผู้ชมไอตอนแรกผิดคาดผมไป 2-3 เรื่องนะครับท่าน เฮ้ยฝ่ายค้านน่าจะทำได้ดีกว่านี้เว้ยเฮ้ยก็ผิดคาดนะครับท่านผู้ชมเรื่องที่2เหรอจ๊ะประวิตรนะครับท่านผู้ชมเอ้ยลุงป้อมนั้นเนี่ยออกมาบอกว่าเฮ้ยนักข่าวถ้าเกิดเจอข้างนอกให้เรียกพี่ป้อมมันจะได้ดูหนุ่มดีอะไรประมาณนี้กลับกลายเป็นผิดคาดนะครับท่านผู้ชมเอ้ยคำพูดคำจาก็ให้เกียรติอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้เดือดกว่าใครเพื่อทรยศประชาชนสุดารัตน์ซัด5สสงูเห่าไทยสร้างไทยไร้จริยธรรมต้องถูกลงโทษโดยประชาชนพรรคเปล่าวะอ๋อไม่ใช่โดยชาวบ้านประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยและกระบวนการยุติธรรมโอ้ยขับไล่เลยนะเนี่ยขับออกแล้วจะอยู่ยังไงต่อวะพรรค ว่ะขับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดขับแล้วนะเนี่ย5สสนี่ออกเป็นอย่างไรต่อจ้าชิบหายเหลือคนเดียวนะครับท่านคุณหญิงสุดารัตน์จะไม่มีปัญหาเลยนะเนี่ยถ้าเกิดไม่ออกมาสั่งสอนชาวบ้านอย่างนั้นนะเอ้ยในสภาต้องทำแบบนี้นะเนี่ยนายกอิงอย่างนั้นอิงอย่างนี้ต้องมาตอบคำถามอะไรวะเนี่ยฝ่ายค้านนะเนี่ยให้เหมือนกับสมัยอะไรวะเนี่ยบรรหารศิลปะอาชาสมัยพลเอกชวลิตว่าเฮ้ยต้องมาตอบด้วยตัวเองสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าถ้าเกิดเป็นตัวผมนะเนี่ยผมจะเอาเวลาส่วนนี้นะครับท่านผู้ชมเอาไปคุมเสียงลูกพรรคตัวเองให้ได้ก่อนครับท่านโอ้ยอันนี้แม่งเดือดสุดเลยประกาศสสงูเห่าไทยสร้างไทยเตรียมเจอความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหลัง5สสไทยสร้างไทยโหวตไว้วางใจนายกอิงนะครับท่านผู้ชม ไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยโดยเพื่อไทยส่งเข้าประกวดไว้เฮ้ยหลังจากศึกอภิปรายผ่านไปนะครับท่านผู้ชม319เสียงครับท่านไอ้คนบางคนนั้นเนี่ยหลายภาคส่วนเว้ยเฮ้ยบอกนั้นเนี่ยหมัดเด็ดแล้วนะเนี่ยบางคนนะครับท่านของพรรคประวิตรนั้นเนี่ยนามสกุลตาวิชัยแต่ก่อนเคยเป็นตำรวจถ้าเกิดประวิตรลุกขึ้นเมื่อไหร่ จะต้องเหนื่อยเฮ้ยไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีหรือที่ประวิตรลุกขึ้นอภิปรายอุ๊งอิ๊งเมื่อไหร่นั้นเนี่ยมี2ทางเลือกที่อุ๊งอิ๊งจะทำได้กูก็นั่งฟังเว้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะเนี่ยหนึ่งร้องไห้อะไรประมาณนี้2ยุบสภาในไม่ช้านะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าน่าจะปิดฉากอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอิงนี่ก็เหมือนกับโหดเป็นเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมทุกอย่างที่ท่านพูดมาไม่เป็นความจริงค่ะพับใหม่แล้วก็นั่งลงนะครับท่านเพื่อไทยส่งเข้าประกวดอาจารย์หญิงลินทิพรเผย319เสียงหนุนนายกอิงนั้นเนี่ยทำลายสถิติไว้วางใจสะท้อนภาวะผู้นำพิสูจน์ดิวลับอะไรอีกแล้ววะเนี่ยแลกประเทศไม่มีจริงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าแลกประเทศนี้มันต้องเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมผมไปอยู่ประเทศนั้นแล้วไอ้คนประเทศนั้นมาอยู่ประเทศนี้มันแลกยังไงว่าแลกพันผือไม่เข้าใจนะครับท่านและเป็นอย่างไรต่อจ้ะเนี่ยหลังจากก่อนจะจบนะครับท่านผู้ชมหรือก่อนจะหรือตอนยังไม่จบไม่รู้นายกอิงแนะนะเนี่ยคุณเท้งณัฐพงษ์ว่าเฮ้ยหยุดด้อยค่าปมถูกครอบงำย้ำไม่แปลกฟังทักษิณนะเนี่ยหากเป็นประโยชน์กับประเทศอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการสวนนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปนั้นสุดท้ายว่าเฮ้ยทั้งคุณเท้งแล้วก็คุณไหมครับท่านโผล่ร่วมเฟรมนายกอิงนะเนี่ยถ่ายรูปอะไรประมาณนี้หลังสภาลงมติไม่ไว้วางใจ319เสียงครับท่านเดือดนะครับท่านผู้ชมมีคนเดือดมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเฮ้ยซูเอียกับชินวัตรแล้วใช่ไหมเนี่ยทำไมมาดีกับชินวัตรทำไมมาถ่ายรูปกันอะไรประมาณนี้ มันก็ไม่แปลกหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าไม่ได้เว้ยเฮ้ยเสร็จแล้วเนี่ยเจอกันเป็นอย่างไรบ้างต้องชกกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นภาพที่ดีนะครับท่านผู้ชม แล้วส่วนนายวิโรจน์ล่ะจ้าโอ้ยนั้นตกขอบตกเรดาร์เลยนะครับท่านแรกๆนะครับท่านผู้ชมเรื่องไหนวะเนี่ยโอ้ทั้งหมดทุกเรื่องนะครับท่านผู้ชมคำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่มีอะไรครับท่านนึกว่ามันจะทำได้ดีกว่านี้นะเนี่ยมันมีแต่กี้กี้อะไรสักอย่างของมันก็ไม่รู้โอ้ย แล้วก็สื่อบางสื่อนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะเนี่ยผมไปเจอใน Facebook ครับท่านขอทุกคนคะมาแล้วเว้ยทุกคนคะนะครับท่านผู้ชมประโยคนี้นั้นเนี่ยจะมีพรรคการเมืองบางพรรคสะดุ้งทุกคนคะเอาละเว้ยเฮ้ยทุกคนคะไอเพจโกหกอะไรมาอีกแล้วต่อจากนี้ขอเรียกพี่เหลือกว่าอะไรวะเนี่ย กีกี้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม กีนี่มันก็หมายถึงจุดๆนะครับท่านผู้ชมผมจะพูดไปก็ลำบากลำบนครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมขาดเขาคนนี้ไปไม่ได้กันเลยทีเดียวนะเนี่ยผมยึดมั่นในระบบรัฐสภานะเนี่ยผมเป็นคนไม่โกงเว้ยใครจะมาบอกผมโกงกาแฟ2 บาท1 บาทกูไม่เคยจ่ายใครนะเว้ยเฮ้ยรู้หรือไม่อะไรประมาณนี้เอ้ยรอบหน้ามันจะมีที่ลงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมจะได้ลงสสปาร์ตี้ลิสต์หรือไม่สำหรับใครจะเนี่ยชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมหลังจากต่อสู้กับทักษิณนะครับท่านผู้ชมในทางการเมืองมาชั่วนาตาปีเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าไม่นึกไม่ฝันวันหนึ่งนะเนี่ยลูกสาวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันเจ็บปวดเสียนี่กระไรหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจ ผลปรากฏวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าประชาธิปัตย์เสียงแตกครับท่าน21 สสมีมติโหวตไว้วางใจนะเนี่ยส่วนชวนแหกคอกหรือเปล่าไม่มีในข่าวเว้ยเฮ้ยแล้วพูดทำไมว่าพูดได้รู้ว่าไม่มีในข่าวนะครับท่าน21 เสียงสสมีมติโหวตไว้วางใจนายกอิงชวนหลีกภัยแล้วก็3 สสซึ่งก็น่าจะมีนายจุลินทร์นะครับท่านผู้ชมนายบัญญัติบรรทัดฐานนายสรรเพชรบุญญามณีงดออกเสียงอะไรประมาณนี้นักข่าวก็เดินไปแล้วเดินไปแล้วถามเดินไปไหนเจ้าเนี่ยเดินไปถามชวนหลีกภัย เป็นอย่างไรบ้างท่านชวนโอ้สบายดีช่วงนี้เอายังไงต่อเนี่ยให้คะแนนหน่อยเว้ยเฮ้ยนายกอิงนะเนี่ยท่านให้คะแนนผ่านหรือไม่ผ่านไม่ทราบเหมือนกันนะครับถามทำไมไม่ทราบมากวะยังไม่มีไม่ทราบเหมือนกันนะครับต้องให้ไปถาม พ่อของเขานะครับท่านผู้ชม คงเจ็บจี๊ดในซวงนะครับท่านแล้วรอบหน้ามันจะได้ลงอีกหรือเปล่าวะเนี่ยลงไหนจะเนี่ยลงเมนหรือเปล่าบอกยังไม่ใช่เว้ยชวนยังอยู่อีกนานครับท่าน จะได้ลงสสแม้แต่สสเขตก็อาจจะลงยากนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ติ้งต่างถ้าเกิดผมเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับท่าน ทำอย่างไรดีวะ โอ้โห ขบฏแบบนี้นะครับท่านผู้ชมในพรรคนี้เราก็ต้องมีมาตรการขั้นเด็ดขาดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจชวนไล่เว้ยเฮ้ยนายกอิงไม่ใช่ชวนบอกนักข่าวนะเนี่ยให้ไปถามพ่อเขาซึ่งก็น่าจะหมายถึงทักษิณหรือโค่นไม่ลงนะครับท่านผู้ชมลูกสาวได้กลับมาเป็นนายกอีกนะเนี่ยถ้าผมเป็น เหล่าบรรดากปปสอะไรประมาณนี้คงเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักนะครับท่านรอบหน้าที่ยืนในพรรคไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่าชวนรับสภาพยิ้มตอบปนประเมินนายกอิงหลังนักข่าวถามสอบผ่านหรือไม่ชวนหลีกภัยไม่บอกชี้ไม่มีใครแกล้งทักษิณฮะ ชี้ไม่มีใครแกล้งทักษิณโวยหนีไปเองเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้ยภาพเก่าๆยังย้อนมานะครับท่านผู้ชมภาพอะไรจ้ะเนี่ยภาพของการเดินออกไปเป่านกหวีดผมยึดมั่นในระบอบรัฐสภาครับท่าน ย้อนทักษิณนะเนี่ยไปต่างประเทศเพราะหนีคดีทุจริตไม่มีใครกลั่นแกล้งมาก่อนอะไรประมาณนี้ชวนหลีกภัยให้ไปถามพ่อนายกนั่นเนี่ยหลังสื่อให้ประเมินนายกเองสอบผ่านหรือไม่ผ่านชี้ไม่มีใครกลั่นแกล้งทักษิณในหัวมีแต่ทักษิณนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยคืนนี้นอนนะครับท่านแล้ววุฒิกินยานอนหลับยาแก้แพ้เข้าไปหลับเป็นอย่างไรบ้างจะหลอนตื่นมาเรื่องอะไรจ๊ะอุ้ยเหมือนมิงอองเลือกเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมจะทำหน้าให้พยายามเหมือนวิโรจน์ก็ไม่เหมือนเฮ้ยปรึกษาให้โทรไปหาไอ้จุลินมึงทำอะไรอยู่กูนอนอยู่ไอ้เวรทำไมตื่นขึ้นมาก่อนเอามีอะไรในหัวชวนบอกมานะเมื่อกี้ผมนอนหลับอย่างสบายเฮ้ยทักษิณมาเข้าฝันหลอนกูอีกแล้วว่ะอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ยังคง ข้ามไม่พ้นครับท่านโวยนะเนี่ยทักษิณหนีไป ไม่ได้โดนกลั่นแกล้ง ไปถามพ่อเขาอะไรประมาณนี้ครับท่าน เอ้ยตอนนี้ก็กลายเป็นแกะดำไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นหัวหน้าประชาธิปัตย์สสเขตผมก็ไม่ส่งลงไว้เฮ้ยโดยถ้าเกิดยี่ห้อชวนหลีกภัยนะครับท่านแต่ก่อนนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติใคร ที่อยู่ในนามชวนหรืออะไรประมาณนี้ส่งเชื่อขนมกินได้นอนมานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่4คนหาม3คนแห่แบกเข้าวัดแต่อย่างใดครับท่านได้เป็นแน่นอนกันเลยทีเดียวรอบก่อนเว้ยเฮ้ยรู้สึกนายสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับท่านประชาธิปัตย์ยังชุลมุนชุลเกเว้ยเฮ้ยตอนนั้นสมัยจุลินเป็นหัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งรอบที่แล้วเฮ้ยจังหวัดตรังนะเนี่ยเขตหนึ่งใครจะลงวะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมันมีบางคนว่าเฮ้ยชิงไปปักป้ายนะครับท่าน ปุ๊บไม่รู้สาธิตวงหลองเตยหรือเปล่านี่เติมหรือไม่ไว้นะเนี่ยเป็นอย่างไรต่อจ้าสอบตกนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะพ่ายให้กับ กลุ่มโกหนออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยกากหนักที่สุดนะครับท่านผู้ชมไม่น่าจะเป็นชวนหลีกภัยหรือเจอน่าจะเป็นชวนหลีกภัยนี้ก็ไม่รู้สุดารัตน์ตอนนี้ในหน้าสื่อนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิด search คำว่าสสงูเห่าคนที่มาเยอะที่สุดเลยนะเนี่ยก็คือภาพของคุณหญิงสุดารัตน์ครับท่านเนี่ยเดี๋ยวประชาชนต้องลงโทษอะไรประมาณนี้ขอโทษประชาชน แล้วผมก็มานั่งนึกกูก็เป็นประชาชนหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าไม่ต้องมาขอโทษ <laughs> ครับท่านผู้ชม โอ้ยสะใจอีช้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่าน แต่ว่าผมเข้าใจนะเนี่ยเรื่องของอะไรวะเนี่ยกลุ่มในหัวชวนนะครับท่านผู้ชมแหมต่อต้านชินวัตรมาทั้งชีวิตนะครับท่านผู้ชมอุตส่าห์ลงไปอะไรวะเนี่ยเป่านกหวีดเดินม็อบกบปสนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เห็นใจครับท่านปล่อยทางให้แกเดินสักหน่อยนึงแต่อันนี้นะครับท่านผู้ชมกูงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเอามาโพสต์ทูเดย์บ้างเอาให้มันครบทุกหัวข่าวสุดารัตน์เดือดจัดครับท่านแทบปักหลักหมดที่ไปเดือดสสไทยสร้างไทยโหวตหนุนนายกอิงทรยศประชาชนอะไรประมาณนี้ ก็ทุกสื่อเลยเอาเดอะสแตนดาร์ดสุดารัตน์ประกาศสสงูเห่าเตรียมเจอความผิดจริยธรรมร้ายแรงโอ้ยอย่างก็มันไปทำอะไรใครตายเลยวะ หลังห้ามสสไทยสร้างไทยโหวตไว้วางใจนายกเอ้ยก็ปิดพรรคหนีไปซะตอนนี้ก็น่าจะดีนะครับท่านผู้ชมส่วนครับท่านม็อบนะครับท่านผู้ชมจัดกันมาเนิ่นนานเหลือเกินคนก็มีเท่ากระจุกหยุกอุ๋ยหมอเหมือนเดิมคปท.เดือดไว้เฮ้ยไม่ทนแล้วนะเนี่ยโวยลั่นถามพรรคประชาชนเรื่องความถูกต้องของบ้านของเมืองจะเดินหน้าต่อไปหรือไม่หรือแค่จบในสภาอะไรประมาณนี้ก็มีภาพนายพิชิตชัยมงคลครับท่านผู้อ้างตนเป็นคณะนักศึกษานะเนี่ยแต่กูเปลี่ยนเป็นพ่อผู้ปกครองได้นะเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กซึ่งไม่น่ามีคนติดตามเท่าไหร่ภายหลังประชุมสภาจบ การบ้านการเมืองโอ้ยมันเขียนไปเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าตอนนี้ครับท่านม็อบหมดความหวังนั่งน้ำตาลินแล้วนะครับท่านผลักไสไล่ส่งพรรคประชาชนว่าเฮ้ยจะเดินต่อไปหรือว่าจะหยุดแค่นี้อะไรประมาณนี้ไม่ได้ไปถามเขาเลยถามใครเหรอจ๊ะเนี่ยถามพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้ครับท่าน ยกให้เป็นประโยคของวันกันเลยทีเดียวรังสิมันต์โรมโวยวุ่นผมไม่เคยร่วมชุมนุมกับพันธมิตรอย่างแน่นอนอะไรประมาณนี้นายกอิงบอกอ๋อขอบคุณในการชี้แจงพร้อมรับฟังข้อมูลใหม่ไม่เป็นไรค่ะท่านจะได้เข้าใจว่าการถูกเข้าใจผิดเป็นอย่างไร เจอดอกแรกกระแทกกลางกระหม่อมเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติเป็นภาษาของสื่อลอดช่องอะไรประมาณนี้แล้วเป็นนายชวนหลีกภัยชวนกรีดแต่ตอนนี้สนิมเริ่มทื่อแล้วนะครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เรียบเรียงเอามาแถลงเบื้องต้นโดยตอนนี้ว่าเฮ้ยประชาธิปัตย์นะเนี่ยพรรคใต้หรือว่าพรรคอะไรก็หลายแหล่ฟังอยู่อย่ายิ้มศาลฎีกาเพิกถอนสิทธิ์นางมุกดาวันสสนครศรีธรรมราชภูมิใจไทยปมซื้อเสียงสั่งชดใช้8ล้านบาทด่วนแจ้งเข้ามานะครับท่านติดตามนั้นเนี่ยว่าจะมีการส่งพรรคไหนบ้างไม่อาจแน่ใจด่วนอีกแล้วศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้นายสมชัยเร่งหลักพ้นจากการเป็นสวสั่งเลื่อนบัญชีสวสำรองขึ้นแทนว่าไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ตามสืบเรื่องข่าวครับท่านเฮ้ยและรอบนี้นะเนี่ยหลังจากผมไปเห็นโพลของสื่อสำนักหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผ่านหรือไม่นะเนี่ยในการซักฟอกรอบนี้ไม่ผ่านเยอะนะครับท่านผู้ชมผ่านก็น้อยครับท่านและอีกสื่อหนึ่งล่ะจ๊ะผ่านเยอะทีนี้ไม่ผ่านละจ๊ะ ไม่ผ่านน้อยนะครับท่านผู้ชมสลับกันไปท่านเห็นด้วยว่าผ่านหรือไม่นั้นก็กด1กด2เข้ามาได้1ผ่านอย่างฉลุยกันเลยทีเดียว2ไม่ผ่านนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เรียบเรียงเอามาแถลงเบื้องต้นหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านอยากสั่งซื้อสินค้าสนใจ add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม